นี่เราสั่งสองอย่างเลย เป็ดแล้วก็ไก่นะฮะ นี่น้ำชามะนาวเรา นี่แซ่บๆส่วนยายก็เป็ดนะฮะ ยายฮัลโหลยายนะฮัลโหล สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มากินข้าวกัน กินสั่งสองอย่างเลยนะฮะ LuiNee ก็จะสั่งเป็ดแล้วก็ไก่ ก็มีผัก อันนี้ก็คือข้าวหน้าเป็ดหน้าไก่ค้ากันนะฮะ น้ำชานะฮะ ชามะนาว กินกับยายนะยา
สวัสดีค่ะยายนาตาสอนค่ะ
ยก็ถ่ายคลิปนะฮะ ไป
ข้าวหน้าเป็ดนะคะ
กินเลยครับผม
ข้าวหน้าเป็ดของยายนา
สั่นเลยนะฮะ เพราะว่าสถานที่มันแคบเราต้องจับ
คือ ใช่ใช่ใช่
เอา เป็ดนะฮะ เนื้อเป็ดยั่วๆเห็นไหม
ชามะนาว
นะครับผมไปครับ
มา เป็ดปักกิ่ง
ของยายมีน้ำจิ้มด้วย
ใช่ของยายเป็นเป็ดไงยายก็ต้องมีละ
ยายเป็นเป็ดเหรอ
อ่า <laughs> ยายเรียกเป็ด
ยายเป็นเป็ด
<laughs> เอาเลยเอาเลยเรา
จิ้มผักด้วยค่ะ
อ่า อืม แซ่บมาก อืม
ดูกับข้าวเยอะๆก็แล้วกัน ผู้คนมากมาย
คนเยอะ
ใช้ตะเกียบแล้วกัน อร่อย
อร่อยมากจริง เป็ดปักกิ่งฮ่องกงจะอร่อยที่สุด อร่อยทุกร้านด้วยนะ ไปกินที่ไหนบ้างไม่เคยว่าไม่อร่อย
เดี๋ยวเปลี่ยนทางนะฮะ เปลี่ยนทางถือ ทางนี้ไม่มีคน
แม้แต่ในตลาด ที่เป็นร้านธรรมดาก็อร่อย
แซ่บหลาย
<laughs>
เรากินเป็ดก่อน มาเด้อพี่น้องเด้อ
เขาบอกว่ากินแล้วให้บรรยายด้วย
นี่ แต่มันก็อร่อยจริงๆ
อืมอร่อย
ผู้คนมากมายเพราะว่า วันนี้ฝนตกครับ
อ่า
ตกทั้งวันเลยเมืองฮ่องกง
อืม
กินข้าวฝั่งนี้ไม่เป็น แต่เราก็ต้องลองไก่ฮะทีนี้ อร่อยมาก ตามด้วยผัก
เขาจะเกลียบกิน
ได้อยู่นะ
ไปไหนก็ต้องกินข้าวก่อน ที่จริงเขามีเป็น ก๋วยเตี๋ยวหรือ มีอยู่นะแต่ว่า สองแถวเดินหาเป็นอาหาร เป็นข้าว น้ำจิ้ม
ไม่ถนัดพี่น้องโทษทีฮะเปลี่ยนมาทางนี้ดีกว่า ผู้คนหลายอีหลีเด้บ่แม่นเว้าเป็นเด้ หลาย
ดูบรรยากาศในร้าน บรรยากาศในร้านคนเยอะมาก เวลาไปเรียกก็ ต้องรอคิว ซิ่วอาฟาน ภาษาฮ่องกงบอกว่าซิ่วอาฟาน
ไก่ฮะ ของไอ้ LuiNee สั่งทั้งสองอย่างเลย ทั้งเป็ดทั้งไก่
<laughs> ไอ้เราสั่งทั้งเป็ดทั้งไก่ <laughs> ซีเหยาไก่ไม่ใช่ซีเหยาไก่ปลาฉีดไก่ ปลาฉีดไก่กับ ซิวอ่ะ
กระดูกเยอะอ่ะ
เหมือนกัน
คุณยายยังมีขาโอ้ย ไม่เอานะ
เอาไหม
ไม่ต้อง บอกไว้ก่อนจะจับมาให้ อ๋อ ไปวันนี้มาเอาแว่นใหม่ฮะสั่งตัดแว่นโชว์แว่นก่อน
พากันไปตัดแว่น ตัดแว่นแล้วหิวข้าว
ก็เลยเริ่มใส่แว่นแล้วพี่น้องเอ้ย บ่งบอกแล้วว่า อายุเยอะแล้วฮะ
ของยายนาโลฟา
ดึงให้หน่อย
โลฟาก็คือ
ไม่ดึงฝั่งนู้นไว้เออ
โลฟาก็คือแว่นคนแก่อะไร
จับไว้ฝั่งหนึ่งเออ
เขาบอกให้ใส่สองมือถอดสองมือ
นี่ฮะใส่มาใหม่ เต็มเต็มเลย
<laughs>
แก่กว่าเดิม โอ้ย
หมดแล้วเราทำ5 นาทีแป๊บเดียวอ่ะ
จัดผิดแล้วเนี่ย เป็นไงฮะ ได้อยู่
ข้าวหน้าเป็ดพี่น้อง แซ่บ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 
แซ่บเหมือนกัน
แซ่บไปก่อน
เอามาโชว์พี่น้องเลยถอดดีกว่า ไม่รอด
แซ่บแซ่บ ให้ดูบรรยากาศในร้าน ไอ้เถา
นะครับ กินไปด้วยถ่าย คลิปไปด้วย
สบาย
โอเคนะครับผม คนมันเยอะเก็บบรรยากาศแค่นี้นะครับ
เออเรียบร้อย
พอมากินหนังครับที่นี่ก็สวัสดีครับ